ตัวเครื่องเนี่ยโอเคเลยนะครับหัวฉีดเนี่ยเติม E20 ได้ด้วย นะภาษีเนี่ยต่อ1ปีนะครับมันถ้าต่อเนี่ยมันจะขาดตุลา65นะครับต่อแค่ปีเดียวนะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับสวัสดีครับบิ๊กชอรถบ้านอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะมันมาอีกแล้วนะช่วงนี้มันมาถี่เหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับรถเก๋งนะครับ toyota นะครับท้ายโด่งนะครับ corona นะฮะเป็นไฟแยกนะครับปี95นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1,600 นะครับ 4A นะฮะด้านหลังผมนั่นเองนะครับเนี่ยล้อแม็กก็เป็นขอบ16นะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีไม่สวยนะครับแต่ว่าเครื่องเกียร์ดีนะครับช่วงล่างชุดหน้าดีเลยนะครับอาจจะมีตกหลุมข้างหลังดังบ้างนะครับแต่ว่าเครื่องเกียร์ดีมากแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็จะมีภายในที่จะมีเบาะขาดนะครับแล้วก็ตัวแป้นสวิตช์ คนขับเนี่ยมันจะมีแตกไปนะแต่ว่ามันก็หลักร้อยนะครับผมจะมาขายราคาตัดนะครับเรียกได้ว่าขายก่อนเก็บงานนั่นเองนะครับผมจะเปิดราคาที่ 35,000 บาทนะครับสำหรับท้ายโด่งคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่า 35,000 บาทเนี่ยรถจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทะเบียนนะครับมีคนมาขอซื้อแล้วนะครับ 8,000 บาทนะครับแต่ผมเชื่อว่าไปได้ไกลกว่านั้นแล้วก็ตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเลข 902 นะครับสำหรับคนที่รู้นะครับว่า 902 คืออะไรนะฮะก็น่าจะรู้ว่ามีความหมายดีนะครับ 902 นะครับไป search ดูเนาะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะมืดนะครับเอาละครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นยามเย็นนะครับก็เชื่อว่าแสงเนี่ยตอนนี้จะชัดที่สุดแล้วนะครับแล้วก็กล้องที่ผมถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้ปรับแสงใดๆนะครับก็จะให้เห็นเป็นภาพชัดๆเลยนะครับนี่4 ล้อจุฬาเนี่ยจะแปลงหมวดแล้วนะฮะจะเป็นถอฐานออ่างนะครับ902นะครับเลข3ตัวนะครับตอนนี้มีพ่อค้าป้ายนะครับทักมาแล้ว 8,000 นะครับเขาสลับให้ด้วยนะครับแต่ว่า ไม่เอาเสียคุณค่านะครับแล้วก็สีไม่สวยนะครับสีเขียวในเล่มเนี่ยแจ้งเป็นเขียวกับดำนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ16นะครับอุ้ยล้อแม็กใหม่มากต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ยางเยิงดีด้วยนะครับแม็กซิสปี19นะฮะ เหมือนยังดีนะแล้วก็ราคา 35,000 เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าขายไม่ได้ผมก็จะต้องเก็บนะครับตั้งใจไปแล้วว่าถ้าเก็บสีเก็บอะไรรายละเอียดแล้วเนี่ยจะขายอยู่ 59,000 นะครับตอนนี้ขาย 35,000 ก็เป็นราคาตั้งนะก็สามารถต่อรองกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะฮะ แม็กขอบ16นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว ด้านล่างนะครับในกันชนนะฮะแตกด้วยนะครับ ต้องขอคนรับได้นะครับราคานี้ 35,000 ผมเชื่อว่าไม่น่าจะนานนะเพราะรถท้ายโด่งเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับมันยอดนิยมนะฮะตัวนี้รหัสเป็น AT190 นะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะถ่ายแบบเป็นลองเทคเดี๋ยวยาวๆไปเลยนะครับฝาโปร่งหน้าเนี่ยจะเป็นพ่นสีดำนะครับ มาดูกันตรงไหล่นะครับรถคันนี้เดิมสนิทเลยนะครับไหล่เนี่ยจะมีแลกเกอร์ลอกนะครับรถมันเดิมมากๆนะฮะ เดิมสนิทเลยนะครับหลังคาเนี่ยก็จะติดเป็นเคฟล่านะครับ ฮะเคปล่านะฮะรถเนี่ยไม่มีสีโป๊แตกเลยนะครับรถนี่บางบางมากนะครับ เนี่ยแลกเกอร์ลอกบางมากๆเลย นี่คือสีเดิมๆเลยนะครับต้องบอกว่าสีเดิมเลยตรงนี้มีหางหลังด้วย นะครับจะเคยถ้าใครเคยเห็นฮะท้ายโด่งตัวนี้มันจะมีที่ไม่มีหางหลังอ่ะมันจะโล้นๆนะมันก็ตลกตลกดีนะครับสีต้องบอกว่าไม่สวยนะครับ 35,000 บาทเนี่ยแอร์เย็นด้วยนะฮะขนาดจอดเป็นเดือนนะครับมาสตาร์ทอีกเนี่ยแอร์ยังเย็นเลยนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กขอบ16ตัวนี้ไปนี่ก็โอ้โหนุ่มช่วงล่างนี่เลี้ยวไม่ดังนะ แล้วก็ไม่มีกุ๊กกักเลยนะครับมีแค่น่าจะเป็นเบ้าโช้คหลังนะครับที่มันจะมีเสียงกุ้งกังนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันก่อนเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะไปครับ ครับผมครับเปิดฝากระโปรงหน้ามานะครับ ก็ต้องให้ดูคานหน้าก่อนนะครับ คานหน้านี่เดิมสนิทเลยนะฮะ สติกเกอร์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทางซ้าย เครื่องเนี่ยกำลังอัดดีมากนะครับ รถนี่เดิมเลยนะผมไม่ให้ความสะอาดนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ตั้งใจขายตัดนะครับ 35,000ก็ต่อรองกันได้นะฮะ นะครับแล้วก็ผมไม่ส่งนะครับ คันนี้เป็นสีเขียวเนาะ 35,000ได้รถขับแล้วนะครับต้องบอกว่าแอร์มันเย็นนะผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปซื้อรถแล้วแอร์ไม่เย็นมาแล้วก็ไปเติมน้ำยาแอร์ 400-500 แล้วก็ขายแบบนั้นไม่ทำนะครับถ้า เราเจอจุดรั่วเราก็ต้องทำให้มันดีไปเลยนะครับ นะ โอเคเนาะตรงนี้ก็ตัวเครื่องเนี่ยตรงนี้ท่อหายใจตรงนี้วาล์วหายใจนะครับก็ไปหาเปลี่ยนเอานะครับมันน้ำมันมันซึมมาตรงนี้แต่จุดอื่นๆแห้งนะครับสมบูรณ์นะฮะ แห้งสนิทดีนะครับ ตัวสายพานก็เปลี่ยนมาไม่นานนะฮะตัวเบอร์อะไรก็ยังชัดเจนอยู่นะครับต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยโอเคเลยนะครับหัวฉีดเนี่ยเติม E20 ได้ด้วย นะ ต้องบอกว่าเติม E20 เติม E85 ได้ด้วยนะครับ ไม่ได้โม้ ข้อมูลนี้เพิ่งไหลมาจากหัวนะครับผมก็ลืม นะครับแต่สีสันต้องบอกว่าไม่สวยนะครับผมบอกก่อนนะกันชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพนิ่งเอาไว้ช่วงท้ายนะครับผมเอาละแล้วก็นี่ ป้ายทะเบียน94902แล้วนะครับก็ ภาษีเนี่ยต่อ1ปีนะครับมันถ้าต่อเนี่ยมันจะขาดตุลา65นะครับต่อแค่ปีเดียวนะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยเอาละเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ เอาละครับภายในนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะตรงหนังตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยมันแตกแค่ตรงกรอบตรงนี้เองนะครับถ้ากรอบนี้มันยังอยู่เนี่ยมันจะช่วยล้างไว้ตรงนี้แล้วก็ล้างอันนี้มันจะมีน็อตยึดตรงนี้ด้วยนะฮะให้ตัวแป้นเนี้ยอยู่คงที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะก็ไปซื้อกรอบตัวนี้ใหม่เอานะครับเนี่ยกรอบตัวนี้มันแตก นะครับประมาณ500นะครับกรอบไม่แพงนะครับสวิตช์จะแพงสวิตช์ประมาณ 1,500 แต่ว่ากรอบไม่แพงนะครับเอาละครับภายในนะฮะเบาะเบอร์ต่างๆนะครับก็จะมีปีกแค่ตรงนี้ นะครับสำหรับคนขับนะครับตัวก้นนั่งเนี่ยดีเลยสวยเลยนะครับ ก็ภาพจะเริ่มมืดนิดนึงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แต่งภาพเลยนะตัวเบาะคนนั่งซ้ายนะครับก็จะมีขาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เอาหนังปะแล้วก็เย็บสอยให้ชิดได้นะฮะตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุกตรงนี้จะมี มันกระเทาะออกไปนะครับโป๊แล้วก็พ่นเอาก็ได้เนาะ <laughs> อะไรก็ง่ายหมดจริงๆมันไม่ยากนะครับสำหรับคนที่มีเวลาหน่อยนะฮะ นะครับสำหรับคันนี้ก็น่าใช้นะครับท้ายโด่งช่วงล่างดีผมบอกเลยช่วงล่างดีไม่โกหกครับ นะจะมี ยางชกหลังเท่านั้นเองนะครับยางกระแทกกันมันจะกุ๊กเก้ากักหน่อยแต่ว่ามาขับเถอะผมบอกเลยขับสนุกมากๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายกัน ก็หวังว่าคงจะเห็นภาพกันอยู่นะครับนี่ภาพก็ถือว่ายังสว่างยังชัดนะ เบาะหลังเนี่ยดูดีนะครับ นะฮะก็จะมี ตามอายุงานนะครับมันจะมีปริเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ขาดอะไรเนาะเอาเข็มกับด้ายมาสอยให้มันชิดกันก็ใช้ได้แล้วนะครับโดยมาตรฐานก็จะเป็นอย่างนั้นกันนะครับ แล้วก็แผงประตูฝั่งซ้ายนั่นอาจจะมี เหี่ยวๆหน่อยนะครับนะแล้วก็ไฟตรงเพดานเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนิทนะครับก็ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตามสภาพนะครับนะตรงนี้ก็มีพักแขกกลางด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่300,000 กว่านะครับมันจะมืดๆแล้วเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านท้ายนะครับต้องบอกว่าตะขงตะเข็บเนี่ย สวยนะ รถไม่เคยชนหนักนะครับแล้วก็รถคันนี้หน้าท้ายเดิมเลยนะครับอ่ะต่อเนื่องเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันเนาะ ว่า คันนี้ท้ายเดิมแค่ไหนนะครับกุญแจอยู่นี่คันนี้ไม่สามารถเปิดจากข้างในได้นะครับคิดว่าน่าจะสลิงน่าจะขาดด้วยนะครับต้องใช้กุญแจมาขันเอา นะครับ นี่ไฟม่วงด้วยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมีภาพนิ่งอยู่ช่วงท้ายเนาะคลิปนี้อาจจะ เป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะกระชับอยู่นะฮะ ก็พยายามจะขมวดให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ไม่ให้น่าเบื่อเกินไปด้วยนะครับเพราะว่าบางที พูดเยอะแล้วก็ FC น่าจะรำคาญนะฮะรำคาญหรือเปล่าครับ เว้นให้คิดนิดนึง เว้นให้คิดหรือเว้นให้ด่าก็ไม่รู้ <laughs> เอาละครับนี่นะฮะไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ นะครับ ไม่เคยเจาะอะไรนะครับยางอะไหล่มีอยู่เลยนะครับผม นะครับ นี่นะไม่เคยติดแก๊สเนาะตรงนี้จะมีติดแดงนิดนึงเห็นไหมครับเนี่ย นะครับอาจจะเป็นพวกน้ำที่ ซึมมาตอนล้างรถนะฮะของผมก็เป็นนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะตรงนี้ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าไม่ได้ผุอะไรขนาดนั้นแค่มีติดแดงเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะสำหรับ ท้ายโด่ง corona ท้ายโด่งนะครับ 35,000 บาทนะครับภาษีขาดปีเดียวนะครับสีไม่สวย นะครับแล้วก็มีเก็บรายละเอียดบ้างนะฮะไปครับ เอาละครับก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวคันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ 35,000 บาทนะครับสำหรับท้ายโด่งคันนี้นะครับก็ได้รถไปใช้แล้วนะครับแอร์เย็นนะช่วงล่างดีนะครับแล้วก็จะมีช่วงล่างจะมีช่วงล่างหลังนิดเดียวเองนะครับเวลาตกหลุมมันจะดังนะครับแต่ขับทางเรียบโคตรขับสนุกมากๆนะครับคือใจผมตอนแรกอะตั้งใจว่าถ้าทำเสร็จแล้วก็จะขายประมาณ 58,000 59,000 นี่แหละนะครับต่อสีด้วยอะไรด้วยนะก็อาจจะเก็บสีประมาณ10,000นะครับ แต่ว่าเฮ้ยลองขายเลยดีกว่าว่ะเพราะว่าช่วงนี้มันมีรถที่เก็บสีอยู่เยอะมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่กำลังหารถราคาไม่แพงนะครับ 35,000 บาทนะครับเติม E85 ได้ด้วยนะครับ E20 เติมอะไรก็ผสมไปเถอะแต่อย่าไปเติมดีเซลแล้วกันนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0854418189 นะครับเขียวเหนียวซับนะฮะมันแค่สีไม่สวยนะแต่ว่ารถไม่เคยชนหนักนะครับไม่ใช่ว่าแบบสีแตกร้าวไม่ใช่นะคือมันแบบด้านแล้วก็เจ้าของก็ไปพ่นไปติดติ๊กเกอร์ Kevlar อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับคันนี้ก็ไม่รับเชิญนะครับเพราะคันนี้ มันไม่ได้อะไรนะครับนะก็ขายตัดนะครับแล้วก็ทะเบียนสวยด้วยนะครับต้องบอกว่า แปลงหมวดแล้วเป็นฐอฐานออ่าง902นะครับสำหรับคันนี้นะเอาละก็ พูดมากมานานแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องไปเลยนะครับดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0854418189 นะครับท้ายโด่งคันนี้ครับไม่มีบริการส่งนะครับคันนี้รับเองนะครับเท่านั้นนะฮะโอเคครับ 35,000 บาทนะครับลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ